ต่อไปก็มีการตรวจเสร็จแล้ว แล้วก็ตรวจกระเป๋าก็มีการเขาดีบริการดูความปลอดภัยนะคะ
งานใหญ่แต่ละ
นะคะ อันนี้คือไปข้างในแล้วคะข้างในแล้ว นี่
<laughs> มองตา
อันนี้คือเข้างานแล้วนะคะ ในเวรนะเข้างานแล้ว เนี่ยนี่ค่ะ ดูนะคะ นี่เข้างาน
<laughs> ยึดตรงเลย
ยืนตรงเลยอ่ะมันอยู่นี่อ่ะอันนี้คือ ดูนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยมันจะมีงานของ ทุกคนดูนะคะ ดูนะคะ อันนี้คือ มันขึ้นชั้น ชั้นหนึ่งนะคะชั้นหนึ่งนะ เนี่ยใช่ไหมไม่แน่ใจ เนอะ
ชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งแล้วก็นี่คือเห็นไหมคะ เนี่ยเห็นไหมคะ นี่คือเมืองทองธานีนะคะสถานที่กว้างมากเลยอ่ะ อุ๊ยอันนั้นอะไรเอ่ยโอ้โห มอเตอร์ไซค์ ด้วยนะคะ ก็ต้องอันนี้คือต่อมามันอันนี้คือ ล็อกเป็นครั้งที่สองนะคะไปช่องหนึ่งแล้วก็จะมี นี้มันก็มีจัดสถานที่ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือ นะคะ แล้วต่อมาก็เลยขึ้นลิฟต์นะคะ พี่เก๋ก็ต้องขึ้นลิฟต์อีกแล้วโอ้โห ทำไมต้องไปขึ้นลิฟต์เพราะอะไรอ้าวเราก็ต้องไปงานดิ งานคนพิการสากลนะคะ นะคะ เดี๋ยวก็ นะคะ นะคะเดี๋ยวก็จะขึ้นแล้วแล้วเดี๋ยว เอาล่ะตอนนี้ก็ดูนะคะ นะคะ เนี่ย พี่เก๋ก็นั่งอยู่แถวเนี้ยแหละถ่ายคลิปวิดีโอเปิดแล้วเปิดแล้ว นี่ เจองานคนพิการค่ะ เจอกันนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เจอแล้วคนพิการเห็นไหมคะงานของคนพิการสากลนะคะ นี่ดูนะคะ นี่ดูคนพิการนี่เขายืนแถวนี้เลยละเวนะคะคนพิการ เนี่ยนะคะคนพิการ นะคะ นี่เห็นไหมเห็นไหมคะ เดี๋ยว ถามว่าลงทะเบียนเนี่ย นะคะ ไปลงทะเบียนที่ไหนคะ คราวนี้เหรอคะ นะคะนี่เดี๋ยวดูนะดูนะคะนี่ลงทะเบียนมันอยู่ทางไหนเอ่ย นะคะ
สุภาพคุยอยู่อ่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีลงทะเบียนค่ะ
จากสมาคมไหนคะ
สมาคมแห่งประเทศไทยค่ะ
สมาคมแห่งประเทศไทยตรงนี้เลยค่ะ ค่ะค่ะทางนี้ค่ะทางสมาคมทางนี้ค่ะ เดินเข้าไปค่ะค่ะเข็นเข้าไปด้านในได้เลยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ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 ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ นี่นะคะเราก็ไปแถวในสมาคมคนพิการ อยู่ช่องไหนเอ่ย นี่ นี่สมาคมอันนี้สมาคมหูหนวก นี่คือสมาคมนี่คือคน
แกเดินไปนี่หรอ
ฮะ เหรออันนี้ของเราใช่ไหม
อันนี้มีจิตเกียร์
เหรออันนี้ของเราใช่ไหม อันนี้สมาคมของเราด้วยกันใช่นี่ก็มีเยอะแยะเลยนะคะ นะคะ มีชาวต่างชาติด้วยแล้วก็
แกอันนี้บัตรคนพิการเธอ
โอเคโอเคแค่นี้ก่อนนะคะ